คอสื่อสาร
ของเจ้า เออเจ้าสื่อสารมา
ผมช่างเหรอช่าง
อ๋อสั่ง สื่อสารทหารเรือ
สื่อสาร อืมพ่อพ่อ อยู่ชลบุรีป่ะ
แม่น ไปหีบ
อืมสัตหีบ ของเรือยุทธการ
ตอนแรกเราก็อยู่อันนี่แหละอยู่ไอ้ อยู่บางนานี่แหละ
โอ้แอมมากล้องนะ
ไอ้กรม
บางนาตราด
กรมไอ้หยังก็ไอ้กรมสรรพาวุธ ตอนแรกๆเลย
อ๋อบรรจุลงหัน
เออ ตอนแรกอยู่กรมสรรพาวุธ อยู่บางนาเลย
อืม สมมติ
เดี๋ยวแต่ละมือแต่ละเว้น
คุยให้ดีนะ
นึก
หนึ่ง
ไม่มี
ว่าจะเอาอะไรให้
สองสามสี่
การตัดต่อ
บ่าวกิน
ห้าหก
ตอนนี้ตอนนี้คลิปปังได้ไหมแยน
มือเศร้าเนี่ย
ย่าปะย่าปะ
มือเศร้าเนี่ยถ้าตั้งชื่อให้กันแต่เฮือแล้วก็
เออ ได้ปะ
หัวคอดีหัวคอดี
ลงก็ลงมาแล้วก็ตั้งแบบใหม่ฮะ
ได้ปะ
หัวคอดี
ได้ไหม
จักลอยแล้ว
ได้เก้าร้อย
โอ้ยหลังบ้านพันแล้ว
นั่น
อืม
สามพันละมั้ง
บ่ที่ที่ทะลุพันแน่นอน
กูข่อยตั้งหกโมงเอิ้นข่อยตั้งหกโมงไหม
อ่า
เออ
สามพันแล้ว
เอิ้นข่อยตั้งหกโมง
ใส่หัวข้อใครใส่หัวข้อใคร
เอิ้นออกมาถ่ายคลิป
เอิ้นตอนนี้ดีนะอย่าเอิ้นตอน
ใส่หัวข้อใครย่าสิ
เออ
ยายให้นี่อยู่นะ
ทำท่าไปทางหญ้าอยู่ไหนเอิ้น
อืม
<laughs>
ทางเจ้าแก๊กแก๊กแก๊กเลย
อ้าวที่บอกเมื่อเช้าไม่ได้ใส่บอก
มันลืม ลืมไม่รู้ว่าจะบอกว่าลืม
ยิด
<laughs> ลืมเดี๋ยวเปลี่ยนไหม
แกบอกยิดไม่ต้องบอกนะรู้แล้วหัวข้อเออเออรู้แล้วรู้แล้วจำได้แล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อ่า กันว่าอยู่ด้วยกันท้ายแล้วก็ตั้ง
เอาดูวันนี้ตั้งเองแล้ว
ฮะ
ตั้งเองแล้ว
ไม่ไม่ใช่พอมาถึงลืม
แต่ตาข่อยมานี่มาถามแต่ตอนหัวขอ
มันลืม
<laughs>
ทางยาวมือเช้านี่ก็จะได้หัวขอได้จังทางให้นั่น
อ๋อ
อืม
เขาไม่จะได้หัวขอบ่จ้างอีกก็บ่เฮ็ดให้
มันคืองานมันคืองาน
อืม อ่า มันคืองานให้มัน
อืมอันนี้เขาไทยนี่ก็งานด้วยนะ
อืมอ่ะ
งานอ่า งาน
ก็อัปเดตสองหนุ่มไง อืม
เราไม่ได้เจอกันนาน
อืม
ไม่ได้เจอกันนานแล้วน่ะ
ภารกิจเยอะด้วย
ในรอบสักเดือนใน
จะเข้าไปดูอยู่
คนนี้เขา
ในรอบรอบ
ไปส่องไป
ก็อยู่ทหาร
เท่าใดล่ะนี่
แง่งกันอยู่
จ่าเอ็มอันนี้เขาก็อยู่
สองหนุ่ม
ส่ง
หนอง
ไทยพ่อกับ
เรื่อย
แสง
แม่
อืม
อืม
อยู่แต่บ้านนะครับ
มีต้องเอ็ดให้มันแล้วเธอเดียวเนาะยาเนาะ
อืมได้ข่าวว่าอาทิตย์จะไปเที่ยวประเทศลาวอีกพาลูกสาวไปเที่ยวอีก
เอ็ด เอ็ดไปเธอละ แปดนาทีก็พอเนาะ
อ๋อมีโปรแกรม
<laughs>
เออมีโปรแกรม
ละ
ปิดเทอม
อ่า อ่า
อืม
วันที่
ก็จะเห็นลงคลิปย้อนหลังกับมีแต่งามๆเลยเนาะ
เขาไปเที่ยวลาวเราก็ติดตามดูเขาเหมือนกันแต่เราไม่ได้คอมเมนต์หรอก
มะละกอสุกแล้วดูแข็งอยู่นะ
ลงไปเที่ยวเล่าว
อืมสิไป
ฮะ
โอ้ย
ลาว
แข็งอยู่นะ
เออคิดไปลาวแล้วก็ดูคลิปเขาอยู่
บรรยากาศดี
ผมเคยไปเที่ยวเดียวไปเมืองเฟื่อง
อืม
โดนแล้วล่ะ
อืม
ไปเมืองเพื่อนพอเชียงเที่ยวเด้
เอามาจากใส่
บอก
ปลาดามาบ่
อันนั้นละเออ
อืม
เราก็เดี๋ยวค่อยมีโอกาส
อืม
พอเชียงเที่ยว
ค่อยไปเนาะ
ตักบาตรอ่าตักบาตรแนะนำเอา
เอาไปเลยนี่กินรถเจ้าน่ะ
พ่อ
ก
ขนมไปสิเลย
เอาให้พ่อให้พี่
อันจาเอา
เออ
เอ็มนี่มา
มาจะเอามาจากกรุงเทพ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เพื่อนกันเพื่อนกัน
อะไรนะเค้กบ้านสวนบ่จ้า
คิดคิดถ้าเราไปถึงปุ๊บเราบอกว่าไปเวียงจันทน์
เขาเอิ้นว่าเค้กบ้านสวนแม่นบ่แซ่บแซ่บ
เขาก็พาไปเราไปเลยนั่งรถบอก
น้ำดีบ่ได้กินนะป้าดาเอ้ย
สองแถวบอก
นั่นแหละกินบ้านเนี่ย
นั่งรถ ถ้า
เนี่ย
น้ำดีบ่ได้กินนะเอากินเลย
แบบ อยาก
ของฝาก
ไปสบายๆ
นะจ้ามาฝาก
ของฝาก
ก็นั่ง
บ้าน
จากจ่า
รถตู้
สวน
เอ็มบ่
อุดรก็มี
แมนของฝากจากจ่าเอ็มมาจากกรุงเทพเขาไปรับ
นั่งรถทัวร์
อืม
อันรางวัล
ไปลงโน่นเลยเวียงจันทน์
จ้ะ
พูดหลายๆเด้อ
แล้วพอไปถึงนั้นปุ๊บ
นะขอบคุณหลายๆเด้อเร็ว
แถวก็ไปบอก
กล้องหันบ่ได้
หิวเด้อ
มันก็แล้วแต่มันเช่ารถมันจะมีที่ให้เช่ารถ
กล้องหันบ่ได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ่าเอ็มเด้อ
อ๋อ แถวนั้นมีที่พักบอก มีไหมใกล้
ก็มีเหมือนกันแหละมีรีสอร์ทมี
ไม่ได้ ไม่ก้าวเนาะเพราะก้าวมันไปประจำ
โอ้ย ลืมมาแล้ว
ตาสวด
เก้าก็อยู่
กิน
ตาสวด
คำมวนนี่
ไอ้ตาสวน
ดาดาเดี๋ยวก่อนดาดา
ขอบมูลาย
ดาดาเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสาม
คู่มือนี่ คู่มือคู่มือนี่อยู่กับเสือพาไป
ขอบคุณหลายๆ
เอา
นะเป็นเบิร์ดสว
ให้เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยระวังฟันหลุดเด้อดาดา
นาย
โอ้ไปบรรยากาศงาน
ไม่หลุดหรอกมันนิ่มเนาะอร่อยเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเอฟ
เพราะว่าผมบ่มี
ซี
อร่อยอร่อย
โอกาส
ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านมากค่ะ
บ่มีค่อยมีเวลา
ไอ้เจียงเพียวมันเคยไปเที่ยวบ้านนะเจียงเพียวไป
อร่อยมาก
อืม
ซื้อบ้านไว้อยู่หุ่นด้วยใช้สม
จากที่โคกลางนะคะทุกคน
เอ้ยเพิ่นไปดี
เจียงเพียวเราไปซื้อบ้าน
กลับไป น้อยนะ
ปล่อยคลิปแล้ว
ทีมงานเพิ่นนะ
เออไอ้จานฟอง
ปองปอง อ๋อปองปอง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะไม่ต่อ
จ้าอันอัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ ตอนนี้เราไปส่องไปดู ตีท้ายครัวกับข้าวอีสานนะคะ เมื่อกี้นี้เราทำกับข้าวไทยไปแล้วนะ ตอนนี้เราจะไปดูกับข้าวอีสานนะ สองแม่ครัวอยู่ด้านโน้นนะ นู่นนะ ไป ไป พัด มะละกอเนี่ย เสร็จย่าชิ
เมื่อวานก็ได้
สาย
นี่นะคะ
เห็ด
มะละกออยู่สาย
นี่ไง
เป็นข่อยแน่นอน
เสร็จแน่นอน่
นี เห็ด
โอ้โห
ฟางหนึ่งดอก เห็ดแดงน้ำหมาก
เมื่อวาน เมื่อวานก็ได้หนึ่งถ้วย
ยังกินไม่หมดนะคะ ขนาดเห็ดสามดอกนะ ยังได้หนึ่งถ้วยยังกินไม่หมด
เออเออเอออุ่น
วันนี้จะเอาตื่น
เอออุ่นวันนี้เดี๋ยวค่อยจะกินด้วยเด้อจะกินรอบสองรอบสอง เมื่อกี้นี่กินกับแอดมินแอน เปรี้ยวแล้วก็จา ฮะ อีแม่ไปไหนไหนว่าไปไปแต่แต่เช้าไปแต่เช้าอะไรเพิ่งไปเมื่อกี้นี้อีแม่ <laughs> บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าที่บ้านผัดผักบุ้งไฟแดงทอดปลาหมึกให้กิน ไหนดูสิ นี่นะคะอันนี้กับข้าวอีสานนะ ว้าวหอมมากเลย นี่ค่ะ โอ้โหอยู่ในนี้มีปลา อะไรมั่ง
ปลาซ่อน
ปลาซ่อน
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ได้
ใส่ลงไปปู
เมื่อวานเนี่ยเอาปลาซ่อนมาแต่บ้านภาษา
หอม เออเมื่อวานเนาะ
อืม
เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วป้าที่บ้านจะไปซักผ้า
ค่อยไปใส่โต่งไว้นะย่า
มันลงบ่
ไม่ได้ชักตัวเลย
หน้ามันน้อยใช่ไหม
กบไปกินหมด
เป็นไง แม่แซ่บ
สารบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮาเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้โห
จ้าไปปลาดากิน
จ้าจ้าจ้า
มันมีเห็ดปวกด้วยนี่เราอดได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ของฝากจากแม่พี
แม่พีเอามา
ตักไปให้ป้าก่อนนะ
ได้ตักให้ป้า
ไปไปให้ป้าก่อนไป โอ้ยนี่นะ สดฟูดฟูดเนาะนั่นแหละโอ้ เพราะว่า เพราะว่าแกงอันเนี้ยน้ำมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ แกงเห็ดอ่ะเออไป
อืม
เห็ดนี้ก็มาจากกกตูม
กกอกกกอก เห็นไหมพี่
อ๋อเห็นไหมพี่เหรอ
นี่
จ้า
อ๋อ
ของน้องวิวเห็ดละโงกยังไม่ได้แกง
ยังไม่แกง
ไอ้ไอ้นั่นจะกินอะไรไปให้ป้า
นี่นี่เดี๋ยวอันนี้แหละให้ป้าแหละอ่ะ
อ่านี่ไงในถ้วยเนี่ย
นี่นะคะ เอฟ ซี ป้าไปกิน
แกงเห็ด
เออไป
สามดอกเรายังไม่หมดนะคะ เอฟ ซียังเต็มถ้วยอยู่เลย
นี่นะคะ
เห็ดสามดอกประดาป้าไปอุ่น
นี่นะ
อุ่นอุ่นอุ่น
ไป
อ่ะเดี๋ยวได้ไป
เอาแกงไปให้ป้าก่อนกลับมากินบุรี
เออ เออ
ย่า
ไง
จับอะไร
เซอร์ไพรส์นะย่าบอก
จับอะไร
จับกล้อง จับกล้อง
นี่ออกไหม นี่ออกก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
โอ้ในกระสอบในกระสอบ
มาตรงนี้มาตรงนี้ย่า
ไม่เป็นไรเป็นมาเป็นกระสอบ
โอ้โห
มาเป็นกระสอบ
เออยังไงอย่าวางกล้อง
มาเป็นกระสอบ
โอ้
หนึ่ง สอง
โอ้
สาม สี่
ย่าไปได้ไข่มาจากไหน
ห้า
โหใหญ่ด้วย
หก เจ็ด
อืม
แปด
มือมือถือ
ไก่ทานหรือเปล่า
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ป้า
สิบห้า
โอ้
ป้า
สิบหก
ขาดไม่พอแล้ว
สิบเจ็ด สิบแปด หมดหรือยัง
ขาดไม่พอ
อืม
พี่น้อง
โอ้โหไข่เป็ดใบใหญ่
มาจากบ้านลุงเตา
สิบแปด
เขาให้ไม่ให้มากินกินเหรอย่า
สิบแปดลูก
ให้เอามา
โอ้ขอบคุณ
เขาบอกว่าถ้าเจอให้เอามา
แล้วหนูจะสะพายย่าให้ดูอะไร
ขอบคุณลุงเต่ากับ
ให้ดูนี่แหละ
ไม่ใช่แล้วหนูก็สะพายย่าจะให้ดูอะไร
ป้ายุพินนะคะ ที่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นี่ไข่เป็ดนะคะมากินด้วยกันที่
เซอร์ไพรส์ นะลุงเตานี่ก็ขอขอบคุณลุงเตาป้ายุพิน
ครัว กลางนะคะ
มากๆเอาไว้ที่ครัวกลาง
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไป
ขอให้เจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืน